สวัสดี FC อีกครั้งครับวันนี้ก็ทีมงานเรา ออกงานกันแต่เช้าครับ ก็เจออุปสรรคอะไรมาหลายอย่างครับ เอาพามาดูเพื่อนข้างๆหน่อย เงินมีครับรุ่นเดียวกัน เป็นรุ่นเงินมี โฉมเก่าครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เป็นรุ่นพี่นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์น่าจะเป็นเครื่องยนต์ของ ฮีโน่ครับฮีโน่ นี่ครับ เอามาให้เพื่อนดูกันครับ เดี๋ยวมาดูการ เกี่ยวของเจ้าเงินบีตัวนี้ครับ ว่า จวดจ้าขนาดของเราก็ไปแล้วครับ นี่เจ้าของนา เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายเปล่า
สวย สายนายตรงไว้แบบตรงไปก็ได้
ไปขายที่ไหนตาไปขายที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเมียมาขอเมียมาตามมาดีๆ
เอา โอเคโอเค นี่ครับดู พี่สนามนะ ปีไหนนะ ไอ้คันนี้ปีไหนนะ
5 ปีเข้า5 ปีนี้แหละ
5 ปีแล้วครับคันนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นพี่นี่รุ่นน้อง รุ่นเดียวกัน รุ่นน้อง
มาจากไหนครับ
นี่กันตะรมสองคัน
ไม่น้องจำได้ เคยเห็นคันนี้ไหน
ของเสี่ยนุ้ยไง อันนี้น้องขับบอก ใครขับ
พี่เคย
อ๋อพี่เคย รถนี้มาจากไหนพี่ สองชั้นนะครับอันนี้ รุ่นเงินมีตัวนี้ก็ช่วงล่างน่าจะ42เนาะ
ใช่เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เลย50,000
มอเตอร์ปั๊มใหม่บอก เปลี่ยนปั๊มมาใหม่ครับโอ้นี่ครับทีมงาน
50,000 โซ่ใหม่ด้วย
เปลี่ยนโซ่เปลี่ยน
แสนกว่า200,000แล้วดิ
<laughs> รถ หมด <laughs> โอ
โซ่ 49,000 โรลเลอร์ทุก้ลูกเลย
นี่ครับโรลเลอร์ผมแตกตัวหนึ่งนี่
โอ้ เแต่แล้วก็เปลี่ยนสเตอร์ด้วยคู่หนึ่ง5,000ไล่ไปหมดเลยโอ้
อ๋อ หมดไปเท่าไหร่ปีนี้
เกือบ200,000แล้วเนี่ย
เกือบ200,000
ช่วงล่างมาสเตอร์ก็ตีไปไอ้โซ่ตีไป50,000เนาะ49,000แล้วสเตอร์5,000ไอ้มอเตอร์อีกคู่หนึ่ง 50,000นิ้วขาดวันนั้น27,000 ได้ไม่ถึง30
โอ้โห โอ้ นิ้ว
ไร่
เลอ
เปลี่ยนใหม่อีกเลยซื้อ
นิ้วอ่ะ
ครับ
โอ้โห แล้วมอเตอร์ใหม่ด้วย
มอเตอร์เปลี่ยนใหม่เลยไอ้นั่นเอาไว้รัดช่างช้างเลย
อ๋อ
ตัวติดรถมาน่ะ
นี่ครับ
อันนี้ชุดไป
คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงไม่รู้ว่ายังไงพี่
แดงนะครับ
โอ้
เสร็จ2 ปีแล้วเนี่ยเข้าเนี่ย
2 ปีเพิ่งเสร็จงวดครับ
เสร็จแล้ว เสร็จ2 ปีแล้ว
งวดนี่ก็จำนำเหมือนกันนะรถแต่ละรุ่นเนี่ย
ในเรื่องซ่อมมันก็เศษจุกจิกเยอะเนาะ
ครับ
นั่นนี่นะ
รถอู่เขาวิ่งเอาวิ่งเอารถบ้านเรา
เราก็ เราหากิน
ใช่
วัน
5 ปีเสร็จงวดแล้วครับ
อันนี้รถกี่ตันครับเนี่ยดูนะเห็นไหมเร่งเสียงดังไหม
ฮีโน่195ครับ มาเจอทีมงานเดียวกันครับ แจมโก้เกษตรพัฒนาครับ
เราวิ่งคันนี้แหละสองคันเขาไปไหนไปเถอะ
<laughs> ไม่ต้องวิ่งเร็วหรอกผมไม่ชอบนะวิ่งเร็วอ่ะ
ใช่
แล้วลูกน้องผมขับผมยังไม่ชอบเลย เคยบอกแล้วว่าอย่าเกี่ยวเร็ว
ปีหน้าของเรา เรา
เกี่ยวไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ ดินแข็งน่าดูเลยครับ ฮีโน่195ครับ ช่วงล่างนี่น่าจะเป็น 10 HT ครับ เป็นช่วงล่างเดิมๆ อ่ะ เกี่ยวสบายๆครับ รุ่นเดียวกันกับของผมครับรุ่นเงินมี แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นพี่ครับรุ่นออกมาก่อน เจ็ดงวดไปก่อนแล้วนะ แม่10 HT นี่ดันสบายๆเลยครับ เกี่ยวได้เหมือนกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจให้ทีมงาน แทมโก้เกษตรพัฒนากันด้วยครับ แหมคนขับเลย แหมยอด เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ดู อุ้มบรรจุข้าวน่าจะตันกว่าๆนะครับ เท่าที่ทราบมา ไม่ถึง2 ตันนะครับ เงินมีครับเงินมี ช่วงล่าง 10 HC โซ่ 42 ข้อ ตู้ลวดน่าจะ5 ฟุตครับ ปากเกี่ยวน่าจะอยู่ประมาณที่เมตร 70 เมตร 70 เมตร 80นั่นแหละครับ2 เมตรกว่า ปากเกี่ยวน่าอยู่ที่2 เมตรกว่านะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับ ขอจบคลิปนี้ด้วยรถเกี่ยวข้าว เงินมีครับผม ก็ มิตรภาพด้วยกันครับเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันครับมีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันครับ ขอบคุณมากครับผม